วันนี้เรามาทำแบบเรียนการนับรูปภาพและกากบาทตัวเลขภาษาจีนกันนะคะ เรามานับรูปภาพไปพร้อมๆ กันค่ะ 一、二、三、四、五、六、七 七คือตัวไหนคะเด็กๆ เด็กๆ สามารถกากบาทได้เลยนะคะลูก เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ 一、二、三、四、五、六、七、八 八คือตัวเลขอะไรคะลูก ตัวไหนเด็กๆ กาได้เลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนับมดแดงกันนะคะเด็กๆ 一、二、三、四、五、六、七、八、九 九คือตัวไหนคะเด็กๆ กากบาทด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ นับรูปต่อไปเลยนะคะ 一、二、三、四、五、六、七 七คือตัวไหนเอ่ย เด็กๆ กากบาทด้วยตนเองเลยค่ะ เก่งมากๆ เลยค่ะลูก หน้าต่อไปเลยนะคะ 一、二、三、四、五 五ตัวไหนคะเด็กๆ กากบาทได้เลยค่ะ เก่งมากๆ เลยค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ 一 一อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ กากบาทได้เลยค่ะ เก่งที่สุดเลยค่ะเด็กๆ หน้าต่อไปเลยนะคะ 一、二、三 三ตัวไหนเอ่ย กากบาทเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเลยนะคะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九 九อยู่ตรงไหนนะ เก่งมากเลยค่ะ
เรามาร้องเพลงกันนะคะ
เพลง เด็กน้อย 10 คน
10个小朋友。
一个、两个、三个小朋友，四个、五个、六个小朋友，七个、八个、九个小朋友，第10个小朋友站起来。10个、9个、8个小朋友，7个、6个、5个小朋友，4个、3个、2个小朋友，第一个小朋友站起来。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ 再见。